Hi, my name is เจี๊ยบ อันยอง ก็เป็นอีกวันที่พี่เจี๊ยบต้องตื่นไปทำงานนะ เมื่อวานพี่เจี๊ยบหยุดใช่ไหมคะ ก็นอนกลางวันนะ ด้วยความที่เพลียมาก ไม่แน่ใจว่าเพลียเพราะว่าเป็นวันนั้นของเดือน แล้วก็เป็นช่วงที่อากาศที่นี่เปลี่ยนนะคะ ฤดูใบไม้ร่วง กิจกรรมนอกบ้านนี่ไม่น่าทำเลย เพราะว่าเริ่มที่จะหนาว ฟ้าก็ขมุกขมัวมืดเนี่ย ฟ้าจะเป็นสีนี้ทุกวันทั้งวันเลยนะคะ ก็คือเป็นสีเทาๆ แล้วก็เหมือนแบบอยู่ใน Twilight Zone เนี่ย ก็คือแบบมืดๆมิดๆ ฝนก็จะตกบ้างไม่ตกบ้างนะคะ ขับรถไปทำงานก็เห็นไหม ฝนตกนะ ไปที่ทำงานก็ขึ้นไปที่ห้องอาหารนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาเช้ายังไม่มีคนเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขาก็เพิ่งจะเริ่มมาทำงานกันเนาะ ก็อยากจะให้ดูนะคะ ใครที่อยู่เมืองไทยถึงแม้แดดเมืองไทยจะแรงนะคะ แต่ว่าแสงแดดมันก็ยังดีกว่าความมืดมัวของท้องฟ้านะจ๊ะ ซึ่งจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้า depression ได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้พี่เจี๊ยบก็จะกินวิตามินดีนะคะ เพื่อเพิ่มให้กับร่างกายนะ เพราะว่าฟ้ามืดๆอย่างนี้โอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าเยอะมาก เห็นไหม พอเวลาผ่านไปขนมเมื่อเช้าก็เริ่มหมดนะคะ เขาก็มีสโตรบวัฟเฟิลให้กินด้วยนะคะ แล้วก็ontbijtkoek นะจ๊ะ แล้วก็ยังจะมีผลไม้หยิบได้กินฟรีอยู่เสมอนะจ๊ะ ส่วนน้ำกระป๋องนี้ต้องซื้อนะคะ เขาก็ทิ้งกระป๋องเพื่อที่จะเอาไปแลก เอากระป๋องไปแลกเอาเงินคืนได้นะคะ พี่เจี๊ยบก็ได้เวลาเข้างานแล้วนะจ๊ะ เวลาทำงานมันก็แฮปปี้มีความสุขดีค่ะ มันก็ไม่อะไรหรอก อ่ะ กลับมาอีกรอบขนมที่หมดนะจ๊ะ เขาก็เติมให้แล้ว ก็คือontbijtkoek นะจ๊ะ ก็ชั่งใจอยู่ เอ๊ะ พี่เจี๊ยบจะกินไม่กินดี แต่มื้อเที่ยงนี้เริ่มด้วย ผัดไก่กะปินะจ๊ะ แล้วก็ส้ม แล้วก็เอ่อผัดกะหล่ำปลีนะคะ ก็คุยกับเรื่องเพื่อนร่วมงานไป กินไปนะ ก็ยังงงตัวเองนะคะ ตอนช่วงที่แบบฉันไปเที่ยวประเทศไทย ฉันไปเที่ยวต่างประเทศ ทำไมพี่เจี๊ยบไม่ถึงไม่อยากจะทำคลิปเอาอะไรสวยงามมาให้ทุกคนดูนะ คือมันเป็นช่วงที่แบบบางทีก็ขี้เกียจทำคลิปจริงๆนะ แล้วพอมาใช้ชีวิตปกติ ซึ่งวันๆก็คือทำงานกลับบ้านทำกับข้าวแค่นั้นน่ะ ดันอยากจะมาทำคลิปชีวิตนะ แบ่งชาวโลก ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีอีกสักวันแหละที่พี่เจี๊ยบก็จะได้ไปเที่ยวนะ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เพราะว่าทริปหน้าก็คือจะไปสร้างบ้านที่เมืองไทยใช่ไหม พี่เจี๊ยบก็อดใจไม่ไหวนะคะ ต้องเอาontbijtkoek นะคะมากิน จริงๆมันก็คือนมน้ำตาลล้วนๆกับแป้งนะคะ แต่ว่าบางทีนะ พอทำงานเราก็อยากจะกินขนมขนมเราก็จัดนะคะ ห้ามใจตัวเองไม่ได้ ถึงเวลากลับบ้านก็อยากจะบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ ฟ้าขมุกขมัวตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ หกโมงเย็นก็ยังขมุกขมัวเหมือนเดิม ฝนก็ตกอีกต่างหากนะ อยู่เมืองนอกมันก็มีชีวิตที่ ดีแล้วก็ชีวิตที่ไม่ดีนะคะ วันนี้พี่จะไม่ได้ทำกับข้าวกินเองนะคะ แต่ว่าช่วยคิดเมนูก็คือใช้ขนุนอ่อนนั่นแหละค่ะในการทำซอสมักกะโรนีนะ ซึ่งก็อร่อยกลับมาบ้านนะ ก็มาคุยเรื่องที่ทำงานมาคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นเวลาของครอบครัวนะคะ ที่เราจะคุยกันสนุกสนานยิ้มแย้มนะ แล้วก็แฮปปี้ไถ่ถามกันเรื่องชีวิตปกติประจำวันนะคะ พี่เจี๊ยบเองบางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็จะวีนนะจ๊ะเดี๋ยว แต่ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยรักษาสุขภาพเท่าไหร่นะคะ ไม่มีอารมณ์ที่จะไปออกกำลังกาย แล้วก็จะกินขนมเยอะเลย คือส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่เอามาจากเมืองไทยนะ ซึ่งก็จะเป็นแป้งๆ เป็นทอดๆ เป็นขนมนะ ก็กินให้หมดก่อนที่ของมันจะเน่าเสียนะจ๊ะ